กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ เรื่องราวนี้มีชื่อว่าคำสัญญาจากเถ้าธุลีแห่งมังกร เตรียมใจให้พร้อม เพราะการผจญภัยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ดากอนเป็นมังกรหนุ่มน้อยที่ต่างจากมังกรตัวอื่น เขาพ่นไฟไม่ได้ ทำให้รู้สึกด้อยค่าและเศร้าใจอยู่เสมอ วันหนึ่ง หมู่บ้านมังกรถูกรุกราน ทุกคนต่างหนีเอาตัวรอด ยกเว้นดากอนที่ถูกทิ้งไว้ตามลำพัง เขาต้องออกเดินทางอย่างไร้จุดหมาย เพื่อตามหาบ้านใหม่ของตัวเอง การเดินทางนั้นแสนเดียวดายและโหดร้าย จนกระทั่งดากอนได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง และในถ้ำนั้น เขาก็ได้พบกับกราฟคนแคระแก่ผู้โดดเดี่ยว กราฟตัวเล็กกว่าดากอนมาก มีหนวดเคราขาวรุงรัง ทั้งสองต่างก็ประหลาดใจที่ได้พบกัน เพราะไม่เคยคิดเลยว่า คนแคระกับมังกรจะโคจรมาเจอกันได้ แม้จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ทั้งคู่ก็ต้องพึ่งพากัน เพื่อเอาชีวิตรอดจากการเดินทางที่โหดร้าย กราฟสอนรากอนให้รู้จักธรรมชาติ และใช้พลังที่ไม่ใช่แค่ไฟ ส่วนรากอนก็คอยปกป้องกราฟจากอันตรายต่างๆ ที่ซุ่มซ่อนอยู่ในป่าลึก พวกเขากลายเป็นเพื่อนรักที่ไม่เคยคิดว่าจะเข้ากันได้ วันหนึ่ง เมื่ออันตรายคืบคลานเข้ามาใกล้ ดากอนที่ไร้ซึ่งเปลวไฟ พุ่งเข้าปกป้องกราฟอย่างกล้าหาญ ทันใดนั้น พลังที่ไม่ใช่ไฟ กลับไหลทะลักออกมาจากตัวเขา เป็นแสงสว่างอันอบอุ่นที่ขับไล่ความมืดมิด ดากอนค้นพบว่าพลังที่แท้จริงของเขานั้นไม่ใช่ไฟ แต่คือความกล้าหาญและความรักที่มีต่อเพื่อนแท้ ในที่สุด ดากอนและกรับก็สร้างบ้านใหม่ร่วมกัน พวกเขาไม่เพียงแค่ได้บ้านที่อบอุ่น แต่ยังได้ค้นพบว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากสิ่งที่เราขาดหายไป แต่มาจากความรัก ความกล้าหาญและมิตรภาพที่แท้จริง มังกรตัวน้อยได้กลายเป็นผู้ปกป้องอันทรงพลัง และกรับก็ได้เจอเพื่อนที่เติมเต็มชีวิตที่โดดเดี่ยวของเขา